ได้ที่กินแล้วนั่นทีเนี่ย ได้ที่กินแล้วนะ ได้ที่กิน
มันแค่ใส่เลขบัตรประชาชน โอ ที พี แล้วก็เลขบัญชี
เองนั่งแรงไงวะ รถบัสจะได้หลัง ก่อนเอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้ เรา เราได้มาที่วัดช้างให้ อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับ เราก็มีโอกาสได้พบปะกับผู้คนหลากหลายอาชีพ หลากหลาย วัยนะครับ สอบถามดูแล้วนะครับ ทุกคน ส่วนมากนะครับ จะถูก ติดต่อสื่อสารหรือ พูดง่ายๆก็คือพยายามจะถูกหลอก ฉ้อโกงทางออนไลน์นะครับ คนร้ายเนี่ยพยายามที่จะติดต่อสื่อสารมาอยู่ตลอดเกือบทุกคนนะครับ แต่ทุกคนก็สามารถป้องกันตัวเองได้ นะครับ เช่นบางรายนะครับ พอรู้เป็นโทรศัพท์แปลกหน้าเนี่ยแปลกคนไม่เคยรับมาก่อนก็จะ ไม่รับสายเลยไม่พูดคุยเลย นะครับ ไม่ add ไลน์ ไม่ add ลิงก์นะครับ เพื่อป้องกันเหตุก็ถูกต้องนะครับ เพราะกลโกงของร้ายนี่ จะมีลักษณะอยู่สามอย่างที่ผมนำเรียนไปในคลิปก่อนๆนะครับก็คือ พูดคุยให้เรากลัว นะครับ พูดคุย ให้เรา โลภ พูดคุยให้เราหลง แล้วก็ ดำเนินการตามที่เขาสั่ง จนทำให้ต้องสูญเสียเงิน ไปจากบัญชีของตัวเองนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องเหยียบไม่ต้องเชื่อนะครับต้องไม่เชื่อไม่โอนนะครับ แล้วท่านจะปลอดภัยจาก การถูกโกงทางออนไลน์นะครับ กดไลค์กดแชร์ ไปยังพี่น้องประชาชนเพื่อนฝูงให้รับทราบทั่วกันนะครับสวัสดีครับ